สวัสดีตอนสายครับทุกคน ป๊าด อย่างงามอะครับ นี่เราอยู่ยอดภูทับเบิกนะครับ อยู่ที่อิ่มไอหมอกรีสอร์ทนะครับผม ตอนเช้ามันหมอกมันจะเห็นยังไม่ชัดนะครับ ตอนนี้คือมันสุดยอดมาก โอ้โห ลม ตอนนี้คือลมเย็นมากเลยครับทุกคน อากาศคือเย็นดี เย็นสบายนะครับผม แดดไม่ร้อนนะครับ ป๊าด พี่น้อง คักอีหลีครับ บรรยากาศที่พักหลักพันนะครับ บรรยากาศหลักล้านนะครับ วิวหลักล้าน เปิดออกมาเราก็เจอหน้าระเบียงของเราเลย สุดยอดนะครับผม หาไสบ่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ย หมอกกำลังขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> กำลังมาอีกแล้วไอ้วี มันกำลังขึ้นมาอีกแล้ว มาเรื่อยๆครับทุกคน เดี๋ยวคอยดู มันกำลังวืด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  มันกำลังลมมันกำลังพัดขึ้นมาข้างบนนะครับ ข้างล่างไม่รู้ว่า ไม่แน่ใจว่าฝนตกหรือเปล่านะครับ เนี่ยที่พักของเรา แจ๋วจริงๆนะครับ สุดยอดจริงๆ อยากบอกว่ามันเลิศมากเลยนะครับทุกคน อยากให้มาเที่ยวครับ อยากให้มาเที่ยวมาเก็บซึมซับบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศที่หาได้ยากนะครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า แต่ว่าหน้าฝนนี่คือมีเกือบทุกวันนะครับ ทะเลหมอก เราอยู่ตรง น่าจะเป็นผาหัวสิงห์นะครับ ตรงนี้ อ๋อ พัดขึ้นมาแล้ว พัดขึ้นมาแล้ว ลมพัดขึ้นมาแล้ว ลมพัดขึ้นมาแล้ว เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ ป๊าด สุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้อง เลิศอีหลีครับ เลิศอีหลี เลิศอีหลี มันเลิศอีหลี อยากบอกว่ามันดีมากเลยนะฮะ ตอนนี้คือขับรถบ่ได้เลย <laughs> เดี๋ยวออกไปง่ายบ่ผู้ข่อย เนี่ย ตอนฝั่งถนนทางนั้นกำลังปกคลุมนะครับ ขึ้นมาแล้วกำลังปกคลุม สุดยอด